เขาบอกว่าเดินจากตรงสถานีเมื่อกี้ไปปราสาทอะ
มองไกลๆไม่ใหญ่นะรวย
19 นาที
19 นาที โอ้โห นั่นนะครับปราสาทอยู่นู้นนะฝั่งคาเขียวนั่นน่ะ โอ้ประตู ตรงนี้เป็นเนินด้วย โอ้ปราสาทอยู่ข้างหน้าแล้ว อันนี้หลังคาจะเป็นสีเขียวนะครับ
Mr. 4 to go.
ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โอซาก้าครับ ประเทศญี่ปุ่น เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาเที่ยวปราสาทโอซาก้าครับ คือพอมาผมแปลกตาอยู่อย่างครับ พอดีปราสาทมันตั้งอยู่กลางเมืองอะแล้วก็รายล้อมด้วยตึกอะครับ มันก็เลยให้ feel แบบแปลกๆ เพราะว่าผมไปฮิเมจิมา ฮิเมจินี่จะเป็นแบบ ค่อนข้างออกไปทางธรรมชาตินะครับ แต่นี่คือกลางเมืองเลยไม่เชื่อเดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะ นั่นน่ะตึกนั่นน่ะ ข้างหลังเขาเป็นตึกนะครับนะครับ เดี๋ยวผมลองไปเดินเข้าดูครับ ก็คือเดินข้ามถนนมาก็เจอเลยครับ อ๋อ เขาจะแบ่งเป็น area เป็นโซนไว้เลยครับ นั่นปราสาทอยู่ตรงนู้นนะ
ข้างล่างเป็นน้ำหมดเลยรวย
โอ้ปราสาทอยู่นู่นเลยเหรอ
มองเห็นแล้วมันอะไรใหญ่ขึ้นว่ะตั้งแต่
โอ้โห
ประมาณ
ใหญ่จัด
เดินจากตรงเขาบอกว่าเดินจากตรงสถานีเมื่อกี้ไปปราสาทอะ
มองไกลๆไม่ใหญ่นะรวย
19 นาที
19 นาที
มองไกลๆไม่ใหญ่นะ
พระเจ้า
แสดงว่ามันไกล
แต่พอมันมีกำแพงขึ้นอ่ะมันใหญ่
โอ้โห
ใหญ่นะเนี่ย
นะครับ ใหญ่มากดิ เนี่ยนี่แค่ นี่เหมือนเป็นแค่กำแพงปราสาทรอบนอกนะครับ เนี่ย แล้วก็เป็นทางเดินให้เราเดินไป
ถ้า นุกถ้าเราจะบุกเราต้องข้ามน้ำถูกปะ
ต้องไปอ่ะตั้งแต่มีคำสั่งไปให้ไม่จีกับปราสาทโอซาก้ากูไม่เอาแล้วกูกลับบ้านเลยบอกพอไม่เอา
เฮ้ย โอ้โห <laughs> เอาไปดูหน่อยได้ปะโอ้โห สร้างได้ยังไงเนี่ยลูกหูลูกตาเลย ใหญ่มาก โอ้โหใหญ่จริงครับ นั่นอันนั้นจะเป็นทางเข้าปราสาทโซนหน้า
กูแค่คิดว่าจะไปข้างบน
แต่แปลกอย่างหนึ่งนะพวกมึงรู้สึกไหมว่ามันแลในหัวจินตนาการแบบตอนทหารปีนทหารบุกอะ
ไม่รู้ นินจาต้องเป็นนินจา
ไม่แบบเหมือนในหนังไงเราดูในหนังมาเว้ยพอมาเจอตัวจริงเราพยายามจินตนาการตามในหนังอะ
ก็คือยากมาก
มันอลังการกว่าในหนังอีกนะมันยากจริงๆ
ก็ในใจคิดว่ามันจะบุกยังไงวะ
โอ้ โห
ก็ต้องเข้ามาทางข้างหน้า
ไอในหนังอะ
ประตูก็ปิดอยู่
มันไม่มีใครบุกข้างหน้าไง
แล้วเมื่อก่อนเหมือนกับว่ายุทโธปกรณ์ก็ไม่
จะบุกยังไงเนี่ย
เนี่ยมึงครับ
สามารถที่จะทำลายกำแพงมันไม่มีระเบิดเหมือนสมัยเนี้ย
เนี่ยมึงมาอยู่เนี่ยมึงมาอยู่เนี่ย
นี่แผนที่ ไป ลุย โอ้โห นั่นนะครับปราสาทอยู่นู้นนะฝั่งคาเขียวนั่นน่ะ โอ้ยนัดเดินยาวเลยนี่หว่า
ห้ามบินโดรน
<laughs> โอ้ย นี่แค่ประตูเข้า เมืองรองอ่ะกำแพงนอกอ่ะ
ก็แบบทหารก็
กำแพงชั้นนอกอ่ะ แค่เข้าประตูก็เหนื่อยแล้วครับโอ้
แต่ของเขาดีนะบูรณะตลอดเลย
โอ้โหประตูกว้างใหญ่อีกแล้วครับ นี่ <laughs> ไม้เหรอ โอ้โหเข้ามาเจออีกนุกนี่แค่เหมือนจัดทับตรงเนี้ย
อืม
โอ้โห เนี่ยอันเนี้ยข้างบนเปิดกว้างแล้วเอาไว้ทิ้งของว่ายิงธนูอะไรวะ
เนี่ยเข้ามาเนี่ยคือโดนน้ำร้อนโดนอะไรพวกหมดเลย
เพราะช่องมันยาวอ่ะ มีนู่นอีกนะเปิดนู่นอีกนะ
คนเข้าไปยิงน้ำร้อนใส่โตตายหาหมดแล้วตอนเนี้ย
เฮ้ยแม่ง เพื่อสงครามจริงๆเนาะดูดิ
ประตูที่สองอ่ะ
เออ
กำแพงโคตรใหญ่เลยเฮีย
โหไม้ต้นเดียวนะ นี่ต้นเดียวนะครับ นี่คือไม้ต้นเดียวนะ
เขาเหลายังไงได้ตรงขนาดนี้เนาะ
เหมือนย้อนรอยหลังสงครามเออไม้เริ่มมีเปลี่ยนสีประปรายครับ
เรากลับไปวัดน้ำใสไหม
แต่ฟ้าเขาสวยจริงๆโอ้ยตรงนี้เหมือนเป็นสวนเลยครับสวนสาธารณะทั่วไปนี่แหละ อย่าบอกนะว่าเดินนี่เพื่ออ้อมไปข้างหน้านู้นอีกนะ
นี่กูยังไม่เข้าตัวเมืองเลย
แล้วต้องมึงผ่านอันนี้อีกเหรอ โอ้โห
มันจะยิงจากนู้นตรงนู้นตรง
ตรงนี้เหมือนเป็นสระน้ำเหมือนกันครับ
ปราสาทนี้น่าจะเป็น
ใหญ่
ที่ใหญ่ จักรพรรดิเปล่า
เออ feel แบบใจกลางเมืองหลวงเขาประมาณนั้นนะ
นี่ตรงนี้ก็ยังมีคนธนูอยู่นี่เนี่ย ทางเข้าตรงนี้ ตรงนี้จัดทัพ
งงไปหมดละ
อันเนี้ยปกติไม่มีบ้านน่าจะจัดทัพอยู่
ไม่เขาน่าจะจัดทัพตรงนี้แหละเพราะว่ามีไฟพอดี
อ๋อ
เอออย่ามืดไง
ใช่ใช่ใช่ ถูกต้อง
โอ้ย
แล้วหินใหญ่ๆเขายกกันยังไง
เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะจำลองตัวพวกผมเองเป็นทหารนะครับที่จะบุกเข้าตีปราสาทโอซาก้านะ
ไอ้เหี้ย ตอนนี้เราบุกมาถึงหน้าปราสาทแล้วนะครับ
นัดบุกหน่อยเร็ว โอ้ยประตู ตรงนี้เป็นเนินด้วย แม่เจ้า นี่เป็นน้ำครับ เฮ้ยแต่ผมจะบอกว่าผมเห็นปราสาทแล้วนะ
อืม
เห็นปราสาทชัดขึ้นแล้วครับอยู่ข้างหน้านี้ โอ้ยชันอยู่นะเนี่ย ประตู pattern เดิมเลยครับมีประตูลับเล็กข้างล่างด้วย
รวยทหารแค่เดินมาแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วอะ ไม่ต้องรบหรอกแค่เดินอะ
โอ้โหถึงว่าเมื่อก่อนต้องทหารต้องแข็งแรงจริงๆนะ ลงไป อ๋อนัดแล้วโรงเรียนฮอกฟอร์ดนี่มาทำไมตรงนี้เนี่ย มันคืออะไรวะเนี่ย restaurant เหรอเหมือนเป็นห้างเป็นโรงแรมอะไรเลยเนี่ย โหโรงแรมข้างปราสาท มีอย่างงี้ด้วยหายใจก่อนนุกหายใจก่อน
ชั้นสองเป็น coffee
อะไรนะ
ไม่ใช่ชั้นหนึ่งเนี่ยมันจะมีตลาดมีร้านกาแฟ
อ๋อ
ฮะ มี souvenir shop ของที่ระลึกแล้วก็พวก local food
ชั้ นสี่ของกินละ ใช่ครับใครจะแวะได้นะครับเนี่ยไปเถอะไปต่อเถอะ โอ้โหปราสาทอยู่ข้างหน้าแล้ว โอ้ย ใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้โหใหญ่จริงๆเฮ้ยมีลิฟต์ด้วยเหรอตรงนั้นอ่ะ โอ้ เหมือนปราสาทนี้จะเป็นแบบเหมือนการผสมผสานแล้วครับผมว่านะ มันมี
ว่าปราสาทนี้ทันสมัยกว่านะ
เยอะเลยเนี่ยมีลิฟต์ด้วยนะข้างๆอ่ะ
เออทันสมัยกว่านู่นเลย
เออโหจะสวยว่ะ ใหญ่จริง อันนี้หลังคาจะเป็นสีเขียวนะครับ นี่ทางเข้าอยู่นี่ครับจ่ายเงินขึ้นเลยพอดีผมจะไม่ได้ขึ้นไปนะครับเพราะว่าผมไปขึ้นที่เมจิมาแล้วผมว่ามันจะคล้ายๆกัน แล้วก็วันนี้วันสุดท้ายแล้วผมเดินไม่ค่อยไหวละ ค่าเข้า540 เยนครับโอ้ย เดี๋ยวว่าจะคงจะไปหามุมถ่ายรูปแล้วครับ คือข้างในครับตัวปราสาทของญี่ปุ่นนะครับข้างในเขาก็จะเป็นไม้เนาะแล้วบันไดก็ไม้กำแพงก็ไม้ แล้วก็จะ ตามสไตล์เลยครับตั้งแต่ชั้นใต้ดินไปจนถึง ชั้นบน ก็จะไล่ลำดับชั้นการอยู่ของทหารของอะไรเงี้ยแล้วก็พวกจักรพรรดิหรือว่าเจ้าแคว้นเงี้ยเขาจะอยู่บนสุดเลย แล้วก็ข้างบนขึ้นไปก็จะมีให้ take view เนาะ take view เมืองครับ สวยสวยสวยใครมาถ้าใครมายังไม่เคยเข้าปราสาทเลยอะไรเงี้ยผมว่าลองมาดูครับแล้วก็ขึ้นไปข้างบนดูนะวิวสวย
ที่เห็นแล้วอยู่หลังปราสาท เพราะว่า
แล้วคนเยอะด้วยเนาะ
ลงมาข้างหลัง
นี่ครับเดี๋ยวพวกผมคงจะหาถ่ายรูปกันแถวนี้แหละครับแล้วเดี๋ยวก็กลับกันละ
ถ่ายไม่ได้เลยคนเยอะ
คนเยอะเนาะ
ติดคนนั้นอ่ะ
นี่ขนาดเรามาไม่ได้วันหยุดนะ พอดีตอนนี้ครับผมถ่ายรูปขนาดถ่ายรูปยังลำบากเลยครับเพราะว่าคนเยอะมาก ก็พยายามหามุมเก็บนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะคนเยอะขนาดไหนนะ เนี่ยเด็กนักศึกษาเนี่ยนักเรียนอีกนะทัวร์ตรงนี้กำลังขึ้นไปอีกแล้วข้างบนอีก ผมว่าเยอะมากนะครับเพราะว่าอันนี้ต้องเข้าใจด้วยว่ามันเป็นหลักของส่วนใหญ่มันจะเป็นหลักของทริปไงครับใครก็อยากมาเนาะปราสาทโอซาก้าแล้วก็อยู่ในโอซาก้าแบบว่าเป็นตัวเมืองอ่ะแล้วก็เดินทางง่ายทุกอย่างสะดวกครับ ก็ต้องเข้าใจเขาอะครับดังนั้นถ้าเกิดใครจะมาปราสาทนี้นะครับผมว่าต้องมาเช้ากว่านี้อีกนี่ผมมาประมาณ10 โมงครับยังไงมาเร็วหน่อยแล้วกันนะครับโอ้ยอมใจเนี่ยต้องหามุมกันเองนะอย่างมุมเนี้ยก็สวยเนี่ย เนี่ย ก็หลังจากถ่ายรูปเสร็จนะครับเดี๋ยวผมก็จะ มาแวะพักดับกระหายที่ตู้หยอดอัตโนมัติครับ มีอะไรบ้างเอ่ย กี่เยนนะ140 เยนเองเฮ้ยถูก มีไอติมด้วยครับ
อืม
ไอติมก็370 เยนครับตกก็ชิ้นละประมาณเกือบ100ครับวันนี้ที่ผมมาเป็นเดือนตุลานะครับวันที่10ตอนนี้วันที่18แล้วก็จะบอกว่าเดือนตุลาตอนนี้อากาศกำลังเย็นๆครับเย็นๆจะไปหนาวแล้วแต่ว่าที่ญี่ปุ่นแดดจะแรงมากนะครับ ดังนั้นเวลาเลือออกแดดนะครับมันจะร้อน แต่พอเข้าร่มครับมันจะเย็นเย็นทันทีเลยอากาศจะเป็นสองขั้วนี้เลยครับ หมูเอาน้ำอะไร
ว้าว
น้ำเปล่าใช่ไหมอ่ะลองหยอดยัง
กำลังจะหยอด
หยอดเลยอ่ะ นี่น้ำเปล่าครับ130 เยนหาร4นะตอนผมมา
110 เยนไม่ใช่
เอานี่เหรอแล้วข้างบนเอานี่เดียวข้างบนเนี่ยก็32 บาท 50 ตังค์อันนี้ กดเลย เอาใส่ไปพอดีเหรอ
อืม
ได้ละ โอเคไป
เอ้ยขวดน่ารักจัง
น่ารักจังเลย
ตั้งเท่าไหร่รู้ป่ะ 32 บาทแพงกว่าที่เนี่ย140
กี่เยนอะ
เยน
140 เยนอันนี้ 130 130ก็เท่าไหร่30
อันนี้ 30 บาท
บาท
อืม
30 บาทกับอีก
35 บาท
32 บาท 50 ตังค์
35 บาท
น้ำเปล่าขวดละ 30 บาท
ใส่เลยโอ้ยทำไมมันหอมขนาดเนี้ยหอมมากเลยหอมมากหอมมาก
บอกแล้วกลิ่นหอมมาก
นี่ครับก็พักดับร้อนได้ครับ
ซามาก
แล้วเดี๋ยวทีนี้ผมจะลองไปเดินดูรอบๆแล้วครับเพราะว่ามีแรงแล้วนี่ครับแล้วก็ห้องน้ำก็จะอยู่หลังตู้กดน้ำเนี่ยนะครับ โอ้มุมนี้ก็เห็นก็สวยครับ จะบอกว่ามุมนี้ก็สวยนะครับเนี่ยเพราะว่าเล่นลายเสาไปครับแล้วก็จะเห็นเทควิวปราสาทด้านข้างครับเนี่ย สวยจัดเลย
หน้าจอมันก็ถ่ายเลยโฟกัสอะ
เฮ้ยมีใบไม้เปลี่ยนสีด้วยนะเนี่ย
ก้มลงอีกก้มลงอีกเพราะตัวมันจะเตี้ย
โห มองจากมุมนี้เห็นใบไม้เปลี่ยนสีเต็มเลยครับ
เราไม่ต้องก้มก็ได้เอาแค่กล้องแล้วก็ยืนนะได้อยู่ แล้วกล้อง
อุ้ย
เกมไม่ผ่าน
โหจริงๆมุมนี้จะสวยมากเลยนะเนี่ยถ้าแบบไม่มีพวกเนี่ยกระจกตรงเนี้ยตึกกระจกลิฟต์อะไรเงี้ย โอ้ยใหญ่มากอ่ะ ถอดแว่นดีกว่าอยากมองด้วยสายตาตัวเอง ใหญ่จริง แค่ก้อนหินนะครับก็ใหญ่กว่าคนแล้วอ่ะ โอ้ยใหญ่มากอุ้ย ใหญ่จัดเลย อ่ะอันนี้เดินด้านข้างนะครับ โอ้มีให้เดินรอบเลย ดูครับดูหินนะดูหินเห็นปะดูขนาดหิน เนี่ย มันยืนอ่ะ สมเป็นปราสาทหินครับ ใหญ่ อันนี้น่าจะหลังปราสาทแล้วมั้ง โอ้อันนี้ทางลง เนี่ยพอเขาร่มแล้วเย็นเจี๊ยบเลยครับเล่นสบายเลยดู
ตอนนี้อุณหภูมิมันแค่21เองไง
โอ้ตอนนี้เหมือนเป็นมุมให้ถ่ายรูปครับ
บัง
โอเค เฮ้ยบันไดครับ โอ้โห อันนี้ร่องอะไรไม่รู้เนี่ยมันต้องมีเหตุ มันต้องมีนัยยะบางอย่าง โอ้เป็นอย่างนี้ โอ้ย มีสระน้ำครับ
그분이 어디 있어?
สวยจัด ผมลงละ โอ้โหแล้วอย่างชัน ฮึบ ไปผมลงไปนู่นต่อ
คำว่าลบชนะไม่ใช่เราไม่ถือเสียง
ก็เรียกก็ที่ประเทศไทยพัฒนาเพราะเราลบแพ้ลบชนะมาไงเราเลยมาเกิดใหม่นี่ไง
โอ้ย <laughs> ชันสูงมาก แล้วจะปีนขึ้นไปยังไงวะต้องเดินตามทางอะเนาะ
นินจา
ไม่แต่เวลาบุกว่าเขาต้องบุกทุกทิศทุกทางอะ
ใช่
อืม
เพราะว่าสองทางไม่พอไม่ต้องไปหาทางอื่นขึ้นอ่ะ
อืม อืม
ไอ้ทหารนี่แบบโหเต็ม
อันนี้เหมือนเป็นสวนสาธารณะครับแต่นี้เหมือนไม่ค่อยได้ตัดหญ้าเลยครับ
แล้วพวกข้างนอกที่เป็นพวกบรรดาหมู่บ้านเงี้ย พวกนี้จะโดนฆ่าก่อนใช่ป่ะแล้วก็มีประตูเมืองอ่ะแต่ว่าข้างนอกจะเป็นหมู่บ้านที่ไม่มีประตูเมือง
รอบๆใช่ป่ะ รอบๆใช่ไหม เออน่าจะประมาณนั้นนะมั้ง
จะโดนฆ่าก่อนไหม
น่าจะนะ
แล้วทำไมเขาถึงเอาประชาชนไว้ข้างนอกปราสาทเขา
ไม่จริงๆประชาชนอ่ะเวลาบุกอ่ะต้องเข้าปราสาทนะหนีเข้ามานะ เออแต่นี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันเป็นยังไงแน่หรือบางทีอาจจะหนีไปก่อนก็ได้ที่เขาหนีภัยสงครามไง
ถ้าสมมติกูจะบุกเนี่ยกูเป็นเจ้าแคว้นที่ดีก็คือไม่ฆ่าประชาชนแต่จะบุกปราสาทอย่างเดียว
ใช่ใช่บุกปราสาทแต่มันก็ลำบากอยู่นะ
อยู่ดีประชาชนถือดาบถือปืนขึ้นมา
เออใช่มันก็ลำบากตรงนั้นไง อึ๊บโอ้โห
เอามาเป็นทหารตัวเอง
ใช่ใช่ โหนี่สะพานสวยอะตรงเนี้ย ด้านหลังปราสาทครับเดินลงมามีสะพานไม้ครับโหสวยนะครับตรงนี้สวยมากถ่ายรูปได้ด้วย อืม โหตรงนี้ถ่ายได้รูปนึงนะ มีแบบใบไม้ เป็นฉากให้ด้วยโห มีรถไฟด้วยครับ รถไฟอยู่นู่น ก็ถือว่าเป็นปราสาทที่สวยงามมากเลยนะครับแล้วก็ เนาะมีเป็นประวัติศาสตร์เนาะให้ศึกษาน่าค้นหาครับแล้วก็มีมุมถ่ายรูปสวยครับเยอะอยู่ถ้าเกิดใครจะไปญี่ปุ่นเนี่ยหรือว่ามาแถวนี้ก็ลองแวะมาได้นะครับผมว่าโอเคเลยงั้นสำหรับคลิป ตะลุยปราสาทโอซาก้าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดถูกใจช่อง กด Subscribe กดทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าเลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับไว้ EP หน้าผมจะไปไหนฝากติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายครับ
Mr. 4 to go.
พอพ้นสะพานมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับแล้วก็รอสันเนาะ แล้วก็ ticket ซื้อตั๋วเพื่อขึ้นรถไฟครับ ถัดมาอีกนิดนึงก็จะเป็นสวนสาธารณะแล้วครับซึ่งตอนนี้ใบไม้กำลังจะเปลี่ยนสีแล้วครับ พาไปดูปราสาทอยู่ฝั่งนู้นแล้วนะนั่นๆ นี่ใบไม้เปลี่ยนสี
ขึ้นไหม เขาจะกดให้ใช่ปะ